หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพร 100%ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038-722-428 และ 081-295-6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
ยามเมื่อเธอจากมาฉันคร่ำครวญหาถึงทหารหนุ่มไทย จากมาไกลแสนไกลพอมาถึงเมืองไทยพี่คงลืมเวียดนามลืมหรือยังครั้งรบที่เราพบกันในควันสงครามพี่มาถึงไทยพี่คงลืมเวียดนามน้องคอยติดตามข่าวคราวทหารไทย เมื่อไรจะไปอีกละที่เวียดนาม ยามเมื่อเธอจากมาฉันกินน้ำตาทุกวันไม่ไหว สุดเปล่าเปลี่ยวเดียวดายคิดถึงทหารไทยอยู่ทุกชั่วโมงยาม เฝ้าแต่มองท้องฟ้า กลืนน้ำตา ราวาบวามวันทั้งวันคืนทั้งคืนยามทุกยามคิดถึงถ้อยคำที่เคยพร่ำรำพัน ว่าจะรักกันจวบจนวันตาย พี่ได้กลับเมืองไทยพี่คงหมดเยื่อใยแล้วแม่สาวเวียดนาม พี่ไปถึงสยามพี่คงมี สาวงามคอยตามปลอบใจ น้องต้องทนเงียบเหงาทุกเย็นทุกเช้าเฝ้าคอยคอยหายวันทั้งวันคืนทั้งคืนน้องจะนอนอาวรณ์เพ้อครวญถึงทหารหนุ่มไทย จากไปแล้วคงลืมเวียดนาม ยามเมื่ออยู่ห่างเธอรู้ไหมฉันเพ้อถึงเธอทุกครา อยากจะเป็นนกกาบินข้ามน้ำฟ้ามาเมืองสยาม แต่ก็หมดปัญญาเห็นน้ำจัดฟ้า ราวาความหมดวาสนาเสียแล้วแม่สาวเวียดนามหมดปัญญาติดตามเสียแล้วพ่อหนุ่มทหารไทย ชาติหน้าอย่าได้ไกลกันอีกเลย
doonangdang.com doonangdang.com. อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081-295-6577 และ 080-172-1234